ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาข่าวลือที่ทำให้หลายฝ่ายต้องหันมาสนใจประเทศไทยอีกครั้งได้แพร่สะพัดออกไปอย่างรวดเร็ว รัสเซียเตรียมส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศ S สี่ศูนย์ศูนย์ Triumph ให้กับประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า คำถามคือเรื่องนี้จริงหรือไม่ หากเป็นจริงผลกระทบต่อไทย และภูมิภาคจะเป็นอย่างไร และทำไมถึงเป็นเวลานี้ที่ข่าวนี้จึงโผล่ออกมา ในคลิปนี้ BattleZone จะพาคุณไปเจาะลึกทุกมิติของข่าวลือครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังการเจรจาความหมายเชิงยุทธศาสตร์เทคโนโลยีสุดล้ำของ S สี่ศูนย์ศูนย์ และอนาคตของไทยบนเวทีภูมิรัฐศาสตร์โลก S สี่ศูนย์ศูนย์ Triumph คืออะไร ทำไมทั่วโลกถึงจับตามอง S สี่ศูนย์ศูนย์ Triumph คือระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบต่อต้านอากาศยานและขีปนาวุธพิสัยไกลระดับแนวหน้าของโลก ซึ่งพัฒนาโดยรัสเซียมีขีดความสามารถในการตรวจจับและสกัดกั้นภัยคุกคามทางอากาศได้หลากหลายรูปแบบทั้งเครื่องบินรบล่องหนขีปนาวุธนำวิถีหรือแม้แต่โดรนความเร็วสูง S สี่ศูนย์ศูนย์ มีรัศมีในการตรวจจับเป้าหมายไกลถึง หกร้อย กิโลเมตร และสามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะมากกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร ขึ้นชื่อเรื่องความแม่นยำและการสกัดเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งประเทศมหาอำนาจทั้งหลายต่างจับตามองระบบนี้เป็นพิเศษ ประเทศที่ได้ใช้งานแล้ว เช่นจีน อินเดีย ตุรกี และล่าสุดมีรายงานว่าประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาจเป็นรายถัดไป และใช่ครับประเทศไทย อาจอยู่ในรายชื่อนั้น จุดเริ่มต้นของข่าวลือนี้มาจากไหน ข่าวลือนี้เริ่มต้นจากรายงานของแหล่งข่าวต่างประเทศหลายสำนักที่อ้างว่ารัสเซียกำลังขยายความร่วมมือด้านยุทโธปกรณ์กับพันธมิตร ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีการพูดถึงการส่งออกระบบ S สี่ศูนย์ศูนย์ ไปยังประเทศในอาเซียน และในรายชื่อประเทศนั้นมีการพูดถึงไทยอย่างชัดเจน ในขณะเดียวกันมีการพบความเคลื่อนไหวของคณะเจ้าหน้าที่ระดับสูง จากกระทรวงกลาโหมไทย เดินทางไปยังกรุงมอสโกอย่างเงียบๆในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า โดยยังไม่มีการเปิดเผยวัตถุประสงค์ที่แน่ชัด แม้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการแต่สัญญาณทั้งหมดนี้ทำให้หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่า การเจรจาระหว่างไทย และรัสเซียอาจมีอยู่จริง และอยู่ในขั้นตอนที่ใกล้บรรลุผล ทำไมรัสเซียถึงสนใจไทย ประเทศไทยตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีบทบาท ในการรักษาสมดุลด้านความมั่นคงในภูมิภาคอีก ทั้งยังเป็นพันธมิตรกับหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นสหรัฐจีนหรือรัสเซีย รัสเซียอาจมองว่าการมีไทยเป็นพันธมิตรด้านความมั่นคงจะสามารถสร้างสมดุลกับอิทธิพลของสหรัฐในภูมิภาค และในทางกลับกันไทยก็มีแรงจูงใจในการกระจายความเสี่ยงด้านยุทโธปกรณ์โดยไม่พึ่งพาเพียงมหาอำนาจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นอกจากนี้ความร่วมมือด้านพลังงานการค้าและความมั่นคงทางไซเบอร์ก็เป็นอีกปัจจัยที่รัสเซียและไทยกำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะยิ่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เทคโนโลยี S สี่ศูนย์ศูนย์ จะเปลี่ยนอนาคตของกองทัพไทยอย่างไร ถ้าหากข่าวลือนี้เป็นจริงและไทยได้รับ S สี่ศูนย์ศูนย์ จริงในปี สองพันยี่สิบห้า นี้จะเป็นการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพไทยอย่างก้าวกระโดด เพราะ S สี่ศูนย์ศูนย์ ไม่ใช่แค่ระบบป้องกันภัยทางอากาศธรรมดาแต่มันคือการแสดงให้โลกเห็นว่าไทยมีศักยภาพในการป้องกันตนเองอย่างแท้จริง การป้องกันประเทศจะครอบคลุมมากขึ้น จากระบบที่ครอบคลุมได้ถึง สี่ร้อย กิโลเมตร ทำให้ไทยสามารถปกป้องน่านฟ้าได้รอบด้าน โดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนและทรัพย์สินทางยุทธศาสตร์ สร้างอำนาจต่อรองทางการทูต การมีระบบแบบนี้จะทำให้ไทยมีน้ำหนักมากขึ้นในการเจรจากับมหาอำนาจต่าง ฮ่าฮ่า ส่งเสริมบทบาทในเวทีโลก ไทยจะถูกมองว่าเป็นประเทศที่มีความสามารถทางทหารระดับสากล และพร้อมรับบทบาทผู้นำในระดับภูมิภาค ด้านมืดของการเจรจา แน่นอนว่าการรับระบบป้องกันจากรัสเซียก็อาจทำให้ไทยต้องเผชิญกับแรงกดดัน จากตะวันตกโดยเฉพาะจากสหรัฐ ซึ่งเคยแสดงท่าทีไม่พอใจอย่างชัดเจนเมื่อประเทศอื่น เช่นตุรกีตัดสินใจซื้อ S สี่ศูนย์ศูนย์ จากรัสเซีย ประเด็นเรื่องคอตเซอร์หรือกฎหมายคว่ำบาตรของสหรัฐ ที่เคยนำมาใช้กับประเทศพันธมิตรที่ซื้ออาวุธจากรัสเซียก็อาจกลายเป็นประเด็นสำคัญที่ไทยต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ดังนั้นนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีหรือยุทโธปกรณ์เท่านั้นแต่มันเกี่ยวพันกับการวางหมากในเวทีการเมืองระหว่างประเทศอย่างแท้จริง ไทยจะเดินเกมนี้อย่างไร หากมองในเชิงยุทธศาสตร์ประเทศไทยอาจเลือกแนวทางสมดุลแบบอิสระโดยไม่เลือกข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างชัดเจน แต่เดินเกมด้วยการกระจายความร่วมมือกับหลายฝ่ายทั้งรัสเซียจีนและสหรัฐเพื่อให้ได้ผลประโยชน์สูงสุด ถ้าไทยสามารถดึงเอาเทคโนโลยีขั้นสูงจากรัสเซียมาใช้ โดยไม่ทำให้ความสัมพันธ์กับประเทศอื่นเสียหายไทยจะก้าวสู่การเป็นรัฐสมดุลทางยุทธศาสตร์ที่ทรงพลังอย่างแท้จริงในภูมิภาคอาเซียน คลิปเดียวรู้ลึกครบทุกมุม แม้ข่าวเรื่อง S สี่ศูนย์ศูนย์ สำหรับประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการแต่สัญญาณหลายอย่างบ่งบอกว่า อาจไม่ใช่แค่ข่าวลือธรรมดา